สวัสดีครับ ผมซีนายครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะครับ วันนี้เมนูของเราคือช็อคบอลนะครับ ตอนแรกนะครับ เราใส่เค้กลงไปใน ถ้วยแล้วก็ ใช้มือขยำให้ละเอียด แต่อย่าลืมล้างมือก่อนทำนะครับ เดี๋ยวมันจะสกปรกนะครับ ผมล้างมือแล้วนะครับ ขยำเลย เค้กช็อคโกแลตที่ผมบดให้ละเอียดเอาไว้ ผมพร้อมที่จะมาปั้นเป็นทรงกลมแล้วครับ กลัวมือเปียกไม่กลัวมือเปียกไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรามีที่ล้างมืออยู่ ที่บ้าน ปั้นให้เป็นทรงกลมนะครับ จะใหญ่หรือจะเล็กตามใจคุณครับ
ลำดับที่หนึ่งนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับก้อนนี้นะครับ ปึ้ง
หลังจาก ช็อคโกแลตที่เราได้ปั้นเอาไว้ เราก็เอามาคลุกกับช็อกโกแลตที่ละลายแล้ว ใส่เข้าไป เรามาจิ้มอีก
อืมไม่
ขั้นตอนขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ คือตกแต่งหน้าของช็อคบอลนะครับ ดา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  ครับ